กเรียกไข่ข้าวหรือไข่านะ้างฮางนะเธอดูไข่า้างๆอันนี้สิตักน้ำปรเด็กสวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาท่าเกตนะคะเดินมาซื้อของไปบำรุง้ํานมนะคะเดินเข้ามาเราก็จะเจอบรรยากาศการตกแต่งสไตล์แบบว่าเป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะตอนนี้เน้นสีแบบว่าท่อนส้มนะคะท่อนสม้มท่อนเขียวท่อนขาว มอนเหมือนอยียงสิก็เป็นแบบว่าเออพัมกินหรือว่าเบอกอือบ้านเฮานะคะของกินก็มีสิเป็นแบบว่ารถเบอกอือแล้วะค่ะเด้อเบอกอือก็คือฟักทองหรือว่าพัมกินนะคะนี่เขางกิมี่บบว่าโอ้ยเป็นแบบว่าก,กาแฟไอหยังสิเอาอันนี้ของอีแม่นะคะกาแฟแบบไม่มีคาเฟอีนนะคะทำขอกันเขามาหลายส่วนอันนี้นะคะเป็นชาบำรุงน้ำนมค่ะขี้คานต้มน้ำขิงขี้คานหาหัวปีกอันนี้จัดเลยนะคะส่วนนี้ก็เป็นช็อกโกแลตบำรุงน้ำนมนะคะ เราก็สี้มีคุกกี้กับมี่ค่ะเข้ากับมะหอดเทียนเราเข้ากับเออชงชากินเราเข้ากับสิกินตะบักแดงตัวบระเทีนี่หิวเขาเราเอาใส่ขับปุ่นนำ้ำโอ้ไข่หางห้างนะคะไข่หางห้างของเรานะคะมากินค่ะเป็นตะแซรบมากมากมากเร็วเร็วไม่กินน้ำกันหิวเร็วเบาหลายใหญ่หางแซ่บตาบักแดงประแดกนัว ปุ่นตามเข้าไปมันด้วยบ่พอกันไลายมือยลายเว้นสบายดีแมมทุกคนนะคะน้องเพนนงเนาะอันนี้เขาเรียกไข่ข้าวหรือไข่หา,างหางนะพวกเธอเคยกินไหมไข่หา,างหาง <laughs> มันจะมันๆแล้วก็มันจะเหม็นๆนิดนึงนะ <laughs> ลูกน้อยจะเปล่ากินผักบาเมื่อกี้อยากซ้ำนี่หมือนะอยากกินซ้ำนี้กินแซมนี้ก็หลายแล้วแซมนี้ก็จะกินเบ่เบิดแล้ว ขาห้างห้างตักน้ำประเดกราดเลิศเนี่ยโอ้โหนอนไปข้างนอกมา เบิดเดินนี้กับเบิร์ดฮอนล่ะเดินหน้ากับเขาฤดูเบิดไม่ร่วงอืมบ้านเขาตัดไฟหกชั่วโมงโอ้ประมีสี่ตายคนเปิดแอร์ป่ะเนี ซาวะที่นี่เขาสี่หอนคัะร้อยฟาเรนไฮต์บรูปเป็นจักองศา,ศาเซลเซียสอาะที่เกือบสี่สิบมั้งนี่มันหอนแห่งๆหงอนแบบเงือบอกขือบบานเ่าเลยอืม,อมเธอลูไข่ห้างๆอันนี้สิตักน้ำประเด็ก dừng ha bạn có nó khai nữa bạn có người ăn bạn phi điện Ờ, có đi nó ความชอบไปะละรสิีอื่นนั้นน้ำตํบบักแจงของพากระจางนุน่มๆมันละ ดีฮะ yeah. อันนี้จิตแข็งแนะ ไปช็อปปิ้งเอาเลดก็ห้อนหวันเป็นเสื้อแบบอยากไปนานางยางชอบไป็อปปิ้งเอาเลดจะตเก็งเจอแดดเจอแห้งหดไข่หางหางมันแซ่บมากเลยอะ่ะ มันจะเหม็นตุยๆนิดนึงความเหม็นของใครห้างห้างนิดนึงกรับความเหม็นของปลาแดบเมื่อผสมผสานกันครับปแล้วะ่ะมันดีมันฟินหอมหุนหนหนห่นหุ่นขึ้นหัวดังด้ว มิ่นจุนพากพาไปข้างนอกมากกลับมานอนได้สิวินแดดเลยบอว <laughs> ยใครลืมเองเนี่ยมันมันเลยเนี่ยตักน้ำปลาแดงเข้าไป,ด,ไปด,ด,ดี๋ยดี ช่ว,วงนี้ก็จะเป็นแบบว่ากินตำบักแดงบะหมี่หน่อ b a มีปบะหุงอืม้มนี่จบอีกอันอีกอันแล้วต้องขออย่าไปก่อนมันเล่นต่อไปแล้วค่ะพอกันคลิปหนา ななな。